สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับหน่วยข้าววันนี้เราจะเรียนรู้ชนิดของข้าวกันนะคะ คุณครูเพนและคุณครูสุนรอเด็กๆอยู่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณครูเพนค่ะ
ครูสุนค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำข้าวชนิดต่างๆนะคะ เพราะข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยเราเลยนะคะ เรามาดูชนิดแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะได้รับประทานข้าวนะคะ เราก็จะได้ข้าวชนิดนี้ก็คือข้าวเปลือกนะคะ มันยังมีเปลือกอยู่นะคะ เราต้องไปผ่านกระบวนการสีนะคะ ถึงจะได้ออกมาเป็นข้าวสีขาว หรือว่าข้าวสีคล้ำๆหรือออกสีเหลืองๆนะคะ เด็กๆดูชนิดของข้าวนะคะ คุณครูแนะนำชนิดแรกเลย อันนี้ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ถือว่าเป็นข้าวที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปชนิดที่สองก็คือ ข้าวหอมมะลินะคะ ออกสีขาวเลยใช่ไหมคะต่อไปนะคะ เชิญคุณครูสุนค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ลักษณะก็จะเป็นสีขาวนะคะขุ่นๆ เวลาหุงก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ สามารถรับประทานกับข้าวเหนียวส้มตำน้ำตกหรือว่าไก่ย่างก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้าวกล้องหอมมะลินะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เวลาหุงก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ ต่อไปอีกสีหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีออกสีดำๆนะคะ เวลาหุงก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ข้าวนะคะ ถือว่าเป็นอาหารหลักของเรานะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ข้าวนี่มีประโยชน์มาก แล้วเด็กๆก็จะต้องรับประทานทุกมื้อเลยใช่ไหมคะ แต่มื้อที่สำคัญที่สุดคือมื้อเช้านะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะทานกับอาหารชนิดไหนนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมรับประทานข้าวมีประโยชน์นะคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันโรคด้วยนะคะ คุณครูกับคุณครูศูนย์นะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เท่านี้นะคะ แล้วสัปดาห์ต่อไปคุณครูจะมีหน่วยไหนมาให้เด็กๆติดตามอีกนะคะ สัปดาห์นี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ